สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Tasanook24 ช่องที่พร้อมพาคุณไปค้นหาเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความน่าสนใจและแรงบันดาลใจ วันนี้ผมมีเรื่องราวของนักแสดงที่ไม่ธรรมดาใครจะเชื่อว่าสาวสวยที่หลายคนยกให้เป็นนางฟ้าแห่งวงการ จะไม่ได้มีดีแค่ความสวยแต่ยังมีเรื่องราวที่ลึกซึ้งจนเราไม่อาจละสายตาได้ เจี๊ยบพิจิตตรา เธอทำอะไรให้ทุกคนหลงรักขนาดนี้ และทำไมชีวิตของเธอถึงกลายเป็นแรงบันดาลใจได้ขนาดนี้ มาร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมกันครับ ถึงแม้ว่าละครทั้งสองเรื่องของเจี๊ยบพิจิตตราในปี 2024 อย่าง วิมานสีทอง และรอยรักรอยบาปจะลาจอไปแล้ว แต่ยังอยู่ในใจคนดูตลอดด้วยการแสดงที่เข้มข้นและตีบทแตกของเธอ และนอกจากความสามารถด้านการแสดงความงามของเธอก็เป็นที่กล่าวขวัญถึงตลอดมา ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพใหม่ที่แสดงให้เห็นถึงออร่าที่เปล่งประกาย พร้อมแคปชั่นโดนใจแฟนคลับ รักตัวเองไม่มีทางเสียใจมีแต่เสียตังค์ ทำให้แฟนๆยิ่งหลงรักเธอมากขึ้น ถ้าพูดถึงบทบาทของเจี๊ยบพิจิตตราในละคร วิมานสีทอง หลายคนคงจำได้ถึงตัวละครที่มีมิติและลึกซึ้ง การแสดงของเธอทำให้ผู้ชมสามารถสัมผัสถึงความสุขความทุกข์และความหวังที่ซ่อนอยู่ในตัวละครได้อย่างแท้จริง ความสามารถของเธอในการแสดงออกผ่านแววตาการเคลื่อนไหวที่อ่อนโยน แต่กลับแฝงไปด้วยพลังและอารมณ์ที่เข้มข้น ทำให้เราอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเห็นใจและเชื่อมโยงไปกับเรื่องราวนั้น ในรอยรักรอยบาปเจี๊ยบได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในบทบาทที่ท้าทายมากขึ้นบทที่เต็มไปด้วยดราม่าและความขัดแย้งในตัวละคร ไม่เพียงแต่เธอสามารถแสดงถึงความเจ็บปวดและความผิดหวังได้อย่างลึกซึ้งแต่ยังทำให้ผู้ชมรับรู้ถึงความหวังและการต่อสู้ของตัวละครด้วยวิธีการที่เธอสร้างตัวละครขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เปลี่ยนไปตามอารมณ์หรือน้ำตาที่ไหลรินในช่วงเวลาที่พีคที่สุดของเรื่องทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนตัวละครนั้นมีชีวิตอยู่จริง ความยอดเยี่ยมของเจี๊ยบคือความใส่ใจในรายละเอียดและความสามารถในการทำให้ตัวละครเป็นมนุษย์ที่แท้จริงเธอไม่ได้แค่แสดงแต่เธอถ่ายทอดชีวิตและจิตวิญญาณของตัวละครออกมาทำให้ทุกฉากที่เธออยู่กลายเป็นความทรงจำที่น่าประทับใจสำหรับผู้ชม ความงามของเจี๊ยบพิจิตตราไม่เพียงแค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังสะท้อนถึงความมั่นใจในตัวเองที่เปล่งประกายออกมาในทุกๆการปรากฏตัว เมื่อพูดถึงความงามของเธอ มันไม่ใช่แค่ใบหน้าที่ดูเรียบเนียนเหมือนภาพวาด แต่มันคือการสะท้อนถึงความแข็งแกร่งภายในความอ่อนโยนที่มีความหมาย ในทุกท่วงท่าของเธอที่ทำให้เธอแตกต่างจากคนอื่นๆ เมื่อเราเห็นเจี๊ยบในชุดสวยๆ หรือในลุคที่ดูเรียบง่ายแต่ยังคงเต็มไปด้วยเสน่ห์นั่นแสดงถึงสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ ซึ่งทำให้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเธอสามารถเปล่งประกายได้ตลอดเวลาความงามของเธอนั้น ไม่ต้องพยายามมากมาย เพราะมันมาจากความเป็นตัวของตัวเองความมั่นใจในตัวเอง และการดูแลตัวเองอย่างดี ซึ่งทำให้ทุกคนที่ได้พบเห็น ต้องหยุดมองและหลงรักในเสน่ห์นี้ ล่าสุดเจี๊ยบได้โพสต์ภาพใหม่ที่เห็นเธอสวยสะดุดตากับการแต่งตัวที่ดูสง่างาม และแคปชั่นที่โดนใจ รักตัวเองไม่มีทางเสียใจมีแต่เสียตังค์ ซึ่งสะท้อนถึงทัศนคติที่เป็นแรงบันดาลใจให้แฟนๆของเธอในการดูแลตัวเอง และรักตัวเองในทุกๆวัน สิ่งที่ทำให้เจี๊ยบพิจิตตราเป็นที่รักและน่าสนใจไม่เพียงแค่การแสดงและความงามภายนอก แต่ยังรวมถึงวิธีการที่เธอใช้ชีวิต และพัฒนาตัวเองตลอดเวลาชีวิตของเจี๊ยบไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเธอไม่เคยยึดติดกับภาพลักษณ์ที่สังคมต้องการเห็นแต่กลับเลือกที่จะรักษาความเป็นตัวของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอโดดเด่น และเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆ มากมาย เธอไม่ได้มาถึงจุดนี้ได้เพราะโชคช่วยแต่เป็นเพราะความมุ่งมั่น และการทำงานหนักความสำเร็จของเจี๊ยบเกิดจากการทุ่มเทในการพัฒนาตัวเองไม่เพียงแค่ในเรื่องการแสดงแต่ยังรวมถึงการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ เธอรู้ดีว่าการเป็นนักแสดงที่ดีไม่ได้หมายถึงแค่การแสดงบนหน้าจอเท่านั้น แต่ต้องรู้จักดูแลทั้งร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง เพื่อให้สามารถทุ่มเทให้กับงานได้อย่างเต็มที่ การรักษาความเป็นตัวของตัวเองในวงการบันเทิงที่เต็มไปด้วยการแข่งขันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เจี๊ยบได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเลือกและตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับตัวเองไม่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการเลือกบทบาท หรือการเลือกวิถีชีวิตที่ตรงกับความเชื่อและค่านิยมของเธอ การทำเช่นนี้ไม่เพียงแค่ทำให้เธอสามารถรักษาความสมดุล ในชีวิตแต่ยังทำให้เธอประสบความสำเร็จในวงการที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความกดดันอย่างแท้จริง หนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้เจี๊ยบเป็นที่รัก และน่าเคารพคือความโปร่งใส และความจริงใจที่เธอมอบให้กับทุกๆคนเธอไม่เคยหลบหนีจากการเผชิญกับความจริง และไม่เคยทำให้คนอื่นรู้สึกผิดหวังในตัวเธอแม้ว่า เธอจะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตแต่การที่เธอเลือกที่จะเป็นคนจริงใจ และรักษาความสัตย์ซื่อตลอดเวลาเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆ สามารถเห็นและชื่นชมในตัวตนที่แท้จริงของเธอ ในทุกๆความสำเร็จและบทเรียนจากชีวิตของเจี๊ยบพิจิตตรามีค่านิยมที่สำคัญที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้หนึ่งในบทเรียนที่สำคัญที่สุดคือการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการงานและชีวิตส่วนตัว การประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนั้นสำคัญ แต่ความสุขและสุขภาพก็ไม่ควรถูกละเลยไม่ว่า เราจะมุ่งมั่นแค่ไหน ในเรื่องการงานการดูแลตัวเอง และการให้เวลากับครอบครัวหรือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนั้น ก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน เจี๊ยบได้แสดงให้เราเห็นว่าการพัฒนาตัวเองนั้น ไม่ใช่แค่การพยายามพัฒนาอาชีพของตัวเอง แต่ยังรวมถึงการพัฒนาในด้านสุขภาพทั้งร่างกาย และจิตใจการใส่ใจในสิ่งที่เรารัก และการดูแลตัวเองคือการลงทุนที่มีค่าที่สุด ในชีวิตเธอแสดงให้เห็นว่าความมั่นใจ และการรักตัวเองไม่ใช่เรื่องที่เราควรมองข้าม แต่เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราผ่านอุปสรรคและความท้าทายต่างๆ ไปได้ นอกจากนี้การรักษาความเชื่อมั่นในตัวเอง และการเคารพในคุณค่าแห่งตน ยังเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตและเป็นบุคคล ที่มีคุณค่าต่อสังคม เจี๊ยบแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการแสดงหรือสิ่งที่คนอื่นมองเห็นเท่านั้น แต่มาจากการพัฒนาตัวเองจากภายในการยอมรับในตัวเอง และเคารพในตัวตนที่แท้จริง นั่นคือสิ่งที่จะช่วยให้เราไม่ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต การใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมาย และการดูแลตัวเองในทุกๆ ด้านถือเป็นบทเรียนที่สำคัญที่เราเรียนรู้จากเจี๊ยบทุกวันนี้เราเห็นแล้วว่าเธอสามารถคงความสำเร็จ ในอาชีพการงานและยังคงเป็นที่รักของแฟนๆ ได้ เพราะเธอเข้าใจในความสำคัญของการรักษาความสุขและสุขภาพในทุกๆ ด้านของชีวิต ถึงเวลาที่เราจะต้องกล่าวคำลาทุกคนแล้วครับกับเรื่องราวของเจี๊ยบพิจิตตราที่เต็มไปด้วยความสามารถความงาม และแรงบันดาลใจจากการใช้ชีวิตที่จริงใจและมั่นคง ทุกๆ เรื่องราวที่เราได้แชร์ไปในวันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นถึงความสำเร็จที่มาจากการทุ่มเท และรักตัวเองอย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราหน่อยครับว่าคุณคิดอย่างไร กับการเดินทางของเจี๊ยบพิจิตตราหรือหากคุณยังไม่ได้กดติดตามช่อง Tasanook24 ก็อย่าลืมกด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะมาในอนาคตครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ